สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ คุณผู้ชมคะปฏิเสธไม่ได้เลยค่ะว่าในปัจจุบันนะคะ จะพบว่ามีนักสูบหน้าใหม่เพิ่มมากขึ้นค่ะ ทางสสสจึงดำเนินโครงการมหาวิทยาลัยปลอดบุหรี่ เพื่อลดนักสูบหน้าใหม่ พร้อมแก้ไขปัญหานักศึกษาติดบุหรี่ผ่านกระบวนการบำบัดค่ะ นายแพทย์คำนวณอึ้งชูศักดิ์คณะกรรมการกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพสสสได้กล่าวว่า ปัจจุบันสสสสามารถขยายโครงการมหาวิทยาลัยปลอดบุหรี่ที่มีสถาบันอุดมศึกษาเข้าร่วมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยหกสิบสี่ แห่ง โดยมีมหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสมุทรปราการ ที่โดดเด่นเรื่องสร้างการมีส่วนร่วมจากบุคลากรและนักศึกษา ที่พร้อมให้ความร่วมมือไม่สูบบุหรี่ในพื้นที่ปลอดควันบุหรี่ ซึ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สสส เตรียมยกระดับโครงการมหาวิทยาลัยปลอดบุหรี่ โดยมุ่งเน้นการให้ความรู้เท่าทันเรื่องผลิตภัณฑ์ยาสูบรูปแบบใหม่มากขึ้น ส่งเสริมการจัดตั้งระบบคัดกรอง บำบัด ฟื้นฟู ผู้ต้องการเลิกบุหรี่ขั้นเด็ดขาด พร้อมขยายการทำงานไปยังมหาวิทยาลัยที่ไม่มีหลักสูตรทางการแพทย์มากขึ้นค่ะ
คงจะมีหลายปัจจัยแต่เมื่อกี้เนี่ยได้คุยกับน้องๆที่เขาสูบบุหรี่ถามเขาว่าทำไม เขาก็บอกว่าเหตุผลหนึ่งคือชีวิตเดี๋ยวนี้มันมีความเครียดก็ต้องยอมรับนะว่าเยาวชนของเราเนี่ยมีความคาดหวังต่างๆความเครียดก็อาจจะทำให้เขาเนี่ยอยากจะหา ทางออกอะไรบางอย่างเพราะฉะนั้นเรื่องของบุหรี่เรื่องของแอลกอฮอล์ก็เป็นสิ่งที่เด็กวัยรุ่นคิดว่าอาจจะเป็นทางออก แต่ก็มันน่าจะมีทางออกที่ดีกว่านั้น ที่ไม่จำเป็นต้องอาศัยสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับการตลาดเนี่ยเป็นตัวโน้มน้าวให้เด็ก เริ่มดื่ม โดยโดย ใช้ การโฆษณาทางตรงทางอ้อม ซึ่งผมคิดว่าเป็นสิ่งที่ไม่ดีเพราะว่าอนาคตของเด็กเนี่ยเป็นอนาคตของชาติ ถ้าเผื่อว่าเด็กของเราติดบุหรี่ติดแอลกอฮอล์ติดยาเสพติด ชาติของเราก็คงมีอนาคตไม่ดีนะครับเพราะฉะนั้นก็คงเป็นข้อคิดว่าทางฝ่ายภาคธุรกิจเนี่ยอาจจะต้องอยู่ในกรอบของกฎหมายนะครับ ตามตัวเลขที่เขามีการสำรวจกันก็น่าตกใจนะประมาณทุกห้าคนจะมีสูบบุหรี่ อยู่หนึ่งคนนะครับ ต่างกับกลุ่มอายุอื่นๆที่เราพบเห็นว่ามีแนวโน้มลดลง นะครับแต่ว่ากลุ่มนี้ไม่ลดลงและอาจจะเพิ่มขึ้นด้วยแล้วก็ที่น่าตกใจก็คือเรื่องของบุหรี่ไฟฟ้าเด็กนักศึกษาเนี่ยใช้บุหรี่ไฟฟ้ากันมากด้วยความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนว่า บุหรี่ไฟฟ้าไม่ใช่บุหรี่เป็นตัวช่วยเลิกแต่แท้จริงแล้วมันเป็นดาบที่ทำให้คนจะติดทั้งบุหรี่ไฟฟ้าแล้วก็อีกหน่อยก็ไปใช้บุหรี่จริงนะครับ ก็ตั้งใจว่าอยากจะขยายไป ให้มากขึ้นให้ครอบคลุมทุกมหาวิทยาลัยนะครับ แล้วก็ในอนาคตเนี่ยอาจจะไม่ใช่เป็นเพียงเรื่องบุหรี่อย่างเดียวแล้วล่ะแต่เป็นเรื่องการสร้างเสริมสุขภาพทั้งหมดนะครับ รวมทั้งเรื่องสิ่งแวดล้อมต่างๆด้วย
ทางด้านนายฉลองแขวงอิน รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติได้กล่าวว่า มหาวิทยาลัยหัวเฉียวเข้าร่วมโครงการมหาวิทยาลัยปลอดบุหรี่ โดยกำหนดให้อาคารทุกแห่งเป็นพื้นที่ปลอดบุหรี่ จัดพื้นที่สูบบุหรี่ตามที่กฎหมายกำหนด สนับสนุนกิจกรรมรณรงค์ไม่สูบบุหรี่ผ่านแกนนำนักศึกษา และให้บริการคลินิกฟ้าใส ซึ่งเป็นคลินิกให้คำปรึกษาปัญหาทุกด้าน โดยใช้จิตวิทยาเข้าช่วย เช่น ปรึกษาเกี่ยวกับโรคซึมเศร้า การเลิกบุหรี่ เพื่อช่วยบุคลากรเจ้าหน้าที่ รวมถึงนักศึกษาที่ต้องการเลิกบุหรี่ให้เลิกสูบได้สำเร็จ โดยให้คำปรึกษาและส่งต่อเข้าสู่ระบบการบริการสุขภาพ ในกรณีที่มีปัญหากระทบต่อสุขภาพ หรือเจ็บป่วยจากโรคที่เกิดจากการสูบบุหรี่ โดยดึงแกนนำนักศึกษาเข้าร่วมช่วยบำบัดรุ่นพี่รุ่นน้อง ให้เลิกบุหรี่อย่างเต็มใจและเป็นระบบค่ะ
อย่างแรกเลยก็คือเป็นไปตามหลักเกณฑ์ของของกฎหมายอะเนาะแต่จริงๆแล้วมันมากกว่านั้นก็คือการคุ้มครองผู้ไม่สูบบุหรี่ เพราะควันบุหรี่สูบแล้วมันไม่ได้อยู่กับที่ มันลอยไปตามลมแล้วก็สร้างผลกระทบกับคนที่อยู่ในนี้ เพราะฉะนั้นวิธีดำเนินการเนี่ยเราไม่ได้คำนึงเฉพาะว่าคนที่ไม่สูบบุหรี่เราได้รับผลกระทบแต่เราก็ต้องคำนึงถึงคนที่สูบด้วยว่าแล้วเขาจะมีพื้นที่ยังไงเพราะว่าการที่จะเลิกบุหรี่เนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเท่าที่เราทราบหลายคนอาจจะง่ายหักดิบเลยอะไรเงี้ยแต่หลายคนเขาก็ก็มีความลำบากอยู่เพราะงั้น ในวิธีการจัดการของมหาวิทยาลัยเนี่ยมันก็จะมีทั้งศาสตร์และศิลป์นะฮะแล้วก็การเคารพสิทธิส่วนบุคคลของคนอื่นเรามีอาจารย์ของเราที่เป็นโรคภูมิแพ้เนี่ยแล้วเด็กไปแอบสูบในห้องน้ำแล้วมันลอยเข้ามาในห้องเรียนเนี่ยแล้วอาจารย์ก็ฟุบไปหน้าห้องเลยเนี่ยนั่นคือจุดเปราะบางเพราะฉะนั้นการสูบอย่างมีความรับผิดชอบเนี่ย มันก็มีช่องของกฎหมายอยู่ก็คือเรื่องของการจัดพื้นที่สูบในสถาบันเพื่อให้เด็กเนี่ยเขามีทางออกไม่งั้นเนี่ยมันก็เหมือนกับผลักไสให้เขาออกไปข้างนอกหรืออะไรแล้วก็เป็นปัญหานะครับเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เราทำแล้วก็มีเรื่องของคลินิกฟ้าใสที่จะให้คำแนะนำกับเด็กๆที่อยากจะเลิกหรืออยากจะ สอบถามข้อมูลอะไรต่างๆเราก็เราก็มีนักจิตวิทยานะฮะอยู่สองท่านที่จะคอยให้คำแนะนำอะไรต่างๆส่วนเด็กที่เขา ไม่ได้สูบบุหรี่เนี่ย แล้วได้รับผลกระทบเนี่ยเราก็จะดูแลเขาโดยการ ลงโทษคนที่สูบบุหรี่ ไม่ได้เป็นไปตามหลักเกณฑ์นะฮะก็คือตัดคะแนนความประพฤติอะไรต่างๆแล้วก็ให้เขามาทำกิจกรรมเพื่อที่จะ ได้คะแนนความประพฤตินั้นคืนแต่เป้าหมายเราไม่ได้อยู่แค่เรื่องการคืนคะแนนความประพฤติแต่อยากให้เขาได้เรื่องของจิตสำนึก ที่จะรับผิดชอบต่อส่วนรวมเป็นเป็นสองส่วนนะฮะส่วนแรกเนี่ยเราต้องเริ่มที่บุคลากรก่อนอาจารย์เจ้าหน้าที่รปภคนสวนเพราะ ถ้าเกิดเขายังสูบกันอยู่เนี่ยนักศึกษาก็จะเป็นข้ออ้างหรืออะไรต่างๆแล้วการจัดการก็จะยากเพราะฉะนั้นเริ่มที่อาจารย์เจ้าหน้าที่บุคลากรเนี่ยต้องยอมรับว่า หนึ่งเขาก็ไปสูบในจุดที่กำหนดสองคนที่ เอ่อไม่อยากจะต้องเสียเวลาแล้วโอ้โหกว่าจะไปสูบต้องไปไกลอะไรเขาก็เลิกจริงๆแล้วเขาเข้ามาเนี่ยเราจะดูแลเยียวยาเขายังไงเพราะปัญหาของเด็กสูบบุหรี่เนี่ยติดบุหรี่จากหลากหลายสาเหตุเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรารู้ปัญหาที่มาของการติดบุหรี่เนี่ยแบบเชิงลึกเนี่ยมันจะทำให้สามารถ อินโวลแล้วก็ทำให้เขาแก้ปัญหาอันนั้นน่ะของเขาได้นะฮะซึ่งไม่ใช่เป็นเรื่องผิวเผินแต่ว่าถ้าเกิดเอาเรื่องระเบียบไปบังคับอย่างเดียวเนี่ยผมว่ามันอาจจะไม่ไม่ไม่สำเร็จได้นะฮะครับ